นี่คือว่างโอเคก็เลยมาถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ ต้องบอกว่าการทำงานที่ดีเนี่ย มีเครื่องมือไร้สายก็โอเคมันก็ดีอยู่แล้วทำให้เราทำงานง่ายขึ้น แต่ว่าเราจะทำงานให้มันมีประสิทธิภาพ เราต้องทำให้มันมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ถูกต้องพรุ่งนี้ผมจะเข้าไปทำงาน ก็คือในส่วนของติดอุปกรณ์นะครับติดปลั๊กติดสวิตช์ติดตั้งหลอดไฟนะครับแล้วก็งานเข้าตู้นะครับ เข้าตู้ อันนี้ผมใช้เป็น Square D นะครับอันดับแรกเลยคุณแกะมาแล้วเนี่ยคุณก็วางไว้ที่กล่องแบบนี้นะครับวางไว้ในที่ที่มันสะอาดเพราะตู้มันสวยมาก เดี๋ยวมันจะลายซะ <laughs> นั่นแหละโอเควันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับ ก็คืองานของผมเนี่ยเป็นแบบผ่าฝังนะ ผ่าฝัง ผ่าฝังก็คือฝังท่อไว้ แล้วก็ฉาบปูนปิดท่อก็จะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟลอยออกมา สายไฟก็จะมาเข้าในตู้นี้นะครับเดี๋ยวผมจะผ่าอันนี้ออก ความจริงไอ้ตรงเนี้ยที่เขาทำร่องมาให้เนี่ยเราสามารถเอาค้อนเคาะก็ออกได้แล้วนะ แต่ว่ามันเล็กเดี๋ยวผมจะผ่าให้มันเลยมาตรงนี้นะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมอุ้ยลืมใส่ถุงมือ เดี๋ยวนี้ผมก็พยายามจะใส่ถุงมือให้ชินนะครับ เวลาไม่ใส่ถุงมือทีไรนี้ได้แผลทุกที <laughs> ก็ใส่ถุงมือดีกว่า การทำงานจะได้ปลอดภัยนะครับ ผ่าในส่วนของตรงนี้ออกนะครับเดี๋ยวเราต้องแกะแกะก่อน มันก็จะมีน็อตสองตัวนะครับน็อตที่ขันออกมานะครับสองตัว ให้ใส่คาไว้เลยนะครับเพราะผมเคยมีประสบการณ์ทำหายมาแล้ว <laughs> เป็นน็อตเฉพาะนะครับ ก่อนผ่าเนี่ยเราต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะเวลาผ่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีพวกเศษที่มันเป็นสะเก็ดขี้เหล็กอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปในนี้ มันจะทำให้ในนี้ไม่สะอาดมีโอกาสช็อตได้นะครับโอเคเอาตัวนี้ออกก่อนผมเคยแล้วผ่าพอมันสั่นปุ๊บมันหลุดออกจากเกลียวน็อตหายทีนี้เป็นเรื่องเลยเราก็ขันให้มันสุดก่อนนะครับ ดูนะครับ ชไนเดอร์เป็นตู้ที่หนามากนะครับ แต่ว่าตัวนี้ สี่ศูนย์เก้า ตัดนิ่มตัดสบายเลยครับ ก็ใช้ค้อนเคาะนะ ใส่จากตรงนี้นะครับ ตรงกลาง แล้วก็วนไป แล้วก็มาจบที่ตรงกลางนะ นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ดูเรียบร้อยเลยสวยเลยครับ ยังไงเดี๋ยวผมเข้าตู้เสร็จผมจะมาให้ชมกันนะครับ